สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเดิมพันชะตากรรมประเทศเดิมพันประยุทธ์จันทร์โอชา เดิมพันในการเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายนเป็นบาทก้าวแรกและตามด้วยมาตรการกว้างมาก ยิ่งขึ้นในวันที่1ธันวาคม เป็นเดิมพันอันแหลมคมยิ่งของรัฐบาล ไม่เพียงหมายถึงตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากแต่ยังหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลที่กอดคอกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2562 อย่าได้แปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จะเชิญตัวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เข้าหารือ กับนายอนุทินชาญวีรกูลและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เพราะนั่นคือรูปธรรมแห่งการสนับสนุนอันมาจากพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเป็นด้านหลัก ถามว่าอะไรคือแรงกดดันอย่างสำคัญทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จำเป็นต้องเปิดประเทศ คำตอบที่ทุกฝ่ายรับรู้ตรงกัน คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ และคำว่าเศรษฐกิจ ที่นี้ก็รับรู้ด้วยว่า คือการฝากความหวังไว้กับการท่องเที่ยว จากต่างประเทศเป็นด้านหลัก สภาพการของประเทศไทยในขณะนี้ตกอยู่ในอาการอย่างเดียวกับเมื่อเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากประเทศจีน ตอนปลายปี 2562 ด้านหนึ่งมีความหวาดกลัวต่อสถานการณ์การแพร่ระบาด แต่ด้านหนึ่งมีความต้องการเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยว เราจึงเห็นท่าทีของประเทศต่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากประเทศจีนซึ่งเป็นสัดส่วนทางด้านเศรษฐกิจมากกว่า40%ก่อให้เกิดภาวะ ละล้าละลังอย่างที่เห็นได้ผ่านการเปิดรับ ของสนามบินหลัก เป็นการเปิดรับทั้งที่ ไม่มีประสบการณ์ ในการรับมือสถานการณ์เมื่อปลายปี 2562 กับต้นปี 2563 เป็นเช่นนี้ สถานการณ์ในห้วงปี ปลายปี 2564 ก่อนเข้าสู่ปี 2565 ก็เช่นกัน การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยความเห็นชอบจาก3พรรคร่วมรัฐบาล คือพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ จึงเท่ากับเป็นเดิมพัน ในทางเศรษฐกิจเป็นเดิมพันในทางสาธารณสุขหากประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีขณะเดียวกันหากประสบความล้มเหลวชะตากรรมจะยิ่งหนักหนาสาหัสเป็นทวีคูณ ชะตากรรมประเทศจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้ของรัฐบาล
บทวิเคราะห์การเมืองในการดำรงอยู่ของธรรมนัส พรหมเผ่า ความหงุดหงิดของประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังมีความมั่นใจในหมู่กองเชียร์ที่แวดล้อมอยู่โดยรอบของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่าเป้าหมายใหญ่ที่สุดของพลเอกประยุทธ์ คือการเข้ายึดครองพรรคพลังประชารัฐอย่างเด็ดขาดเบ็ดเสร็จ เดิมมองกันว่าประยุทธ์จะรุกเข้าไปอยู่ในตำแหน่งประธานพรรคพลังประชารัฐ แต่เมื่อประวิตร วงษ์สุวรรณตัดสินใจ ลงนามแต่งตั้งให้พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรค ทุกอย่างก็จบ จึงปรากฏเพียงการลงนามแต่งตั้งให้นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค นายสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค แต่ปมที่เหมือนหนอนอยู่ในหัวใจของประยุทธ์ จันทร์โอชา ก็อยู่ที่จนแล้วจนรอดตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ยังเป็นของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไม่แปรเปลี่ยน ตราบใดที่ธรรมนัส พรหมเผ่ายังเป็นเลขาธิการพรรค การดำรงอยู่ของประยุทธ์ จันทร์โอชา ก็ยังไม่มั่นคง ขณะเดียวกัน บทและบาทของการเคลื่อนไหว ของประยุทธ์ จันทร์โอชาหลังสถานการณ์เมื่อวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นมา เป็นบทบาทที่ตรงกับข้อเสนออย่างน้อยก็จาก2คนสำคัญ 1. ตรงกับข้อเสนอของทักษิณ ชินวัตร 2. ตรงกับข้อเรียกร้องของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าภายในพรรคพลังประชารัฐ นั่นคือการเปิดประตู ห้องให้กับนักการเมืองเข้าสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด นั่นคือการเดินสาย จากห้องทำงานในทำเนียบรัฐบาลไปอยู่ท่ามกลางประชาชน ไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นที่เพชรบุรี ไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิ ไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราช ขณะที่ธรรมนัส พรหมเผ่า ไปไกลถึงขนาดลงแช่น้ำ จากสถานการณ์ วันที่ 8 กันยายนมายังสถานการณ์วันที่ 10 ตุลาคม เป็นเวลา 1 เดือนเศษที่สถานะของธรรมนัส พรหมเผ่าในพรรคพลังประชารัฐ อย่างมั่นคงแข็งแกร่ง การดำรงอยู่ของธรรมนัส พรหมเผ่าจึงก่อความหงุดหงิดให้กับประยุทธ์ จันทร์โอชาและกองเชียร์เป็นอย่างสูง เพราะสะท้อนถึงความไม่แน่นอนแห่งอำนาจของตน บทวิเคราะห์การเมือง คำประกาศขอเวลาอีก 5 ปี คำประกาศทางยุทธศาสตร์
คำประกาศของประยุทธ จันทร์โอชาระหว่างเดินสายหาเสียงสร้างคะแนนและความนิยมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคำประกาศในลักษณะทางยุทธศาสตร์เหมือนกับเป็นการสื่อสารไปยังมวลชนอันเป็นพื้นฐานของพลังประชารัฐ ทั้งในพื้นที่ แต่ก็มีลักษณะทั่วประเทศเพราะเวลา 5 ปีที่พลเอกประยุทธ จันทร์โอชาเสนอขอเป็นการเสนอผ่านตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่ง จำเป็นต้องได้รับ ฉันทานุมัติและอานัต มาจากประชาชน นี่คือโจทย์ทางการเมืองอันพลเอกประยุทธ จันทร์โอชามอบให้แก่พรรคพลังประชารัฐ มอบให้แก่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและรวมถึงร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ขณะเดียวกันแรงเสียดทานนี้ไม่เพียงแต่กระทบโดยตรงไปยังพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล อันเป็นคู่แข่งในทางการเมืองหากแม้กระทั่ง พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยก็ไม่เว้น ไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่นี่คือเทียบเชิญอันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพลเอกประยุทธ จันทร์โอชาเด่นชัด ในที่สุดแล้วไม่ว่ารายละเอียดการเลือกตั้งจากการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 จะออกมาหน้าไหนภายในระบบเขต 400 ระบบบัญชีรายชื่อ 100 ลักษณะรวมศูนย์อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือการนำไปสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ เพียงแต่โดยพื้นฐานจากรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งเป็นการออกแบบมาเพื่อสืบทอดอำนาจของคสช.จะอำนวยประโยชน์ กับคนของคสช.คือประยุทธ จันทร์โอชา แต่หาก ยุทธศาสตร์ในการปิดสวิตช์สว 250 สามารถเป็นจริงจากชัยชนะผ่านระบบเขต ระบบบัญชีรายชื่อกลุ่มเสียงข้างมากได้ นั่นเท่ากับ ตัดหนทางประยุทธ จันทร์โอชาลงได้ ไม่ว่ายุทธศาสตร์ของคสช.อันส่งผ่านพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่า ยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล จึงพุ่งไปยังเป้าหมาย การเลือกตั้ง ที่นายกรัฐมนตรี การชูตัวนายกรัฐมนตรีจึงมีความหมายเป็นอย่างสูง ความหมายโดยพื้นฐาน เฉพาะหน้าก็คือการชูบุคคลที่เหนือกว่าล้ำเลิศกว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หากประชาชนเห็นด้วย นั่นหมายถึงชัยชนะจึงต้องได้มา ความคืบหน้าล่าสุด ปัดพีรพันธ์นายกสำรองพลังประชารัฐยืนยันส่งชื่อประยุทธ์เป็นแคนดิเดตแค่คนเดียว
10 ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กรณีนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นเรื่องดีที่นายพีรพันธ์ เข้ามาร่วมกันทำงาน เมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐยังเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกเพียงชื่อเดียวใช่หรือไม่ นายอนุชากล่าวว่าใช่ใช่ เพราะยังไม่มีสัญญาณอะไรเป็นอย่างอื่น เมื่อถามว่ามีบางฝ่ายมองว่านายพีรพันธ์อาจเป็นนายกสำรองนายอนุชากล่าวว่าไม่มีไม่เคยได้ยิน นิดเดียวก็ยังไม่เคยได้ยินบอกหน่อยว่าไปได้ยินกันมาจากไหน เมื่อถามว่าการได้ร่วมคณะ กับพลเอกประยุทธ์ไปลงพื้นที่ต่างๆหลายครั้งคิดว่าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นประชาชนจะยังเลือกพลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่ นายอนุชากล่าวว่าคิดว่ายังมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังรักนายกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้เชื่อว่ามีประชาชนเยอะมากที่ยังรักนายก ถ้าในอนาคตได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจหรือได้ทราบในวิถีทางต่างๆคิดว่ามีประชาชนที่รักนายกเพิ่มขึ้น เมื่อถามว่าพื้นที่ใดเป็นจุดอ่อนซึ่งนายกต้องรุกเพิ่มนายอนุชากล่าวว่ายังไม่รู้ ยังไม่มีจุดอ่อน